ประการที่สอง อย่าลืมว่าเราเป็นชาวสวรรค์ บางคนคริสเตียนบางคนลืม ว่าเราเป็นชาวสวรรค์ เราคิดว่าเราเป็นของโลกนี้ เราคิดว่าเราจะอยู่ในโลกนี้ไปตลอดเราคิดว่า สวรรค์นั้นมันเราไม่รู้จักมันไกลเหลือเกิน เราไม่ตระหนักว่าเราเป็นชาวสวรรค์ เราไม่ตระหนักว่าเราเป็นของสวรรค์ไม่ใช่ของโลกนี้ พระเยซูได้อธิษฐานบอกว่า ข้าพระองค์ไม่ได้อธิษฐานให้พระองค์เอาเขาไปจากโลกนี้ แต่ข้าพระองค์อธิษฐาน ให้พระเจ้านั้นทรง ปกป้อง ดูแล ประทานสิทธิอำนาจและชัยชนะให้กับชาวสวรรค์ที่อยู่ในโลกนี้ ฉะนั้นพี่น้องครับ เมื่อเรา ถูกบัพติศมา เข้ากับความตายของพระเยซูคริสต์ เราได้ตายจากโลกนี้แล้ว อาจารย์ ตายได้ยังไงยังมีลมหายใจ เรายังทำนิติกรรมยังมีชื่อในใบธนาคารเรายังต้องเซ็นนู่นเซ็นนี่อยู่แน่นอนครับพี่น้อง จิตวิญญาณเราถูกจดไว้ในหนังสือแห่งชีวิต เมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์พระเจ้ารับเราเป็นลูกของพระองค์และเรามีบ้านที่แท้จริงอยู่บนสวรรค์ เราเป็นชาวสวรรค์ที่อยู่ในโลกนี้ และพระเจ้าคาดหวังให้เราอยู่ในโลกนี้อย่างผู้มีชัยชนะและเกิดผล พระองค์คาดหวัง และอวยพรเราให้เราสามารถอยู่เพื่อจะ อวยพรผู้อื่น อยู่อย่างเข้าใจว่าเราคือชาวสวรรค์ เหมือนอย่างฟิลิปนะครับเขาประกาศข่าวประเสริฐเขา ไม่ได้กลัวตาย คนกำลังจะเอาก้อนหินขว้างเขาเขาบอกว่าพระบิดาอภัยเขาเขาไม่รู้ว่าเขาทำอะไร เขารู้ว่าเขาจะต้องประกาศข่าวประเสริฐให้ข่าวประเสริฐความจริงเนี่ยไปถึงคนในโลกนี้ส่วนตัวเขาเองนั้น มีบ้านมีที่อยู่ที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้ แล้วเขาก็ถูกก้อนหินขว้าง แล้วเขาอธิษฐานไปเรื่อยๆสุดท้ายเขาก็ตายลมหายใจวิญญาณเขาก็ไปอยู่กับพระเจ้าบนแผ่นดินสวรรค์ เพราะความตระหนักว่าเขาคือ ประชากรสวรรค์ โลกนี้เป็นเพียงแค่บ้านชั่วคราว ฉะนั้นเขาจึงเต็มล้นด้วยความเชื่อเต็มล้นด้วยความกล้าหาญและไม่ได้กลัวสิ่งใด ฉะนั้นสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เขาประกาศข่าวประเสริฐและสามารถ ให้คนทั้งหลายรู้ว่าความจริงพระเจ้านั้นมันมีค่ามากกว่า การที่เขาจะเลือกเอาชีวิต รอดแต่เขาต้องทิ้ง การเป็นประชากรสวรรค์เขาขอเลือกเป็นชาวสวรรค์ดีกว่ามีชีวิตรอด มีลมหายใจ นี่คือสิ่งที่บอกว่าอะไรครับผู้ใดที่ใครเอาชีวิตตัวเองรอดผู้นั้นจะเสียชีวิตฝ่ายวิญญาณ แต่ผู้ใดที่ยอมแม้กระทั่งเสียชีวิตในโลกนี้แต่ไม่ทิ้งสิทธิ ทิ้ง การเป็นประชากรสวรรค์ผู้นั้นจะมีชีวิตนิรันดร์ ในพระธรรมวิวรณ์บทที่3ข้อ5กล่าวว่า ผู้ใดมีชัยชนะผู้นั้นจะสวมเสื้อสีขาว และเราจะไม่ลบชื่อผู้นั้นออกจากหนังสือแห่งชีวิต และเราจะรับรองชื่อผู้นั้นต่อพระพักตร์ของพระบิดาของเราและต่อหน้าเหล่าทูตสวรรค์ของพระองค์ พี่น้องครับ ทันทีที่คนตัดสินใจต้อนรับพระเยซูคริสต์หนึ่งคน สมมุติว่าชื่อ นายเอ อธิษฐานต้อนรับพระเยซูคริสต์ มีนายบีไปประกาศข่าวประเสริฐและนายเอ เกิดความรู้สึกว่าเรื่องพระเจ้าเป็นจริงและเขาก็ยอมรับว่าเขาเป็นคนบาป ได้อธิษฐานกลับใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามา นายเอก็ได้ ถูก ตัวเก่าเขาได้ถูกตรึงกับพระเยซูคริสต์แล้ว และเขาเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ได้ชำระเขาความบาปได้สิ้นสุดไป เขายอมรับพระคุณของพระเยซูคริสต์เขารอดโดยพระคุณ ยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระเจ้ามาตายบนไม้กางเขนเพื่อเขาแล้ว และอธิษฐานรับพระองค์ด้วยปากเชื่อพระองค์ด้วยใจ วินาทีนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือ มีการจดชื่อเขา ในหนังสือแห่งชีวิต นายเอได้ตัดสินใจ ชื่อปรากฏที่ทะเบียนหนังสือแห่งชีวิตคือทะเบียนสวรรค์ นายเอได้เป็นประชากรสวรรค์ทันที มีชื่ออยู่ในหนังสือแห่งชีวิต นี่นายเอก็ใช้ชีวิตต่อไป ดำเนินชีวิตต่อไปในโลกนี้ เพื่อนเริ่มมาถามไปโบสถ์ทำไม คนเริ่มมาถามว่าทำไม เปลี่ยนศาสนาแล้วเหรอเอก็ตอบว่าเขามาหาพระเจ้าแล้วรู้จักพระเจ้ามีประสบการณ์กับพระเจ้าแล้ว พี่น้องที่รักครับ ถ้าเอ ต่อสู้กับสิ่งที่ ต่อต้าน เพราะในความเป็นจริงโลกนี้มีการต่อต้านท่านรู้หรือไม่รู้ก็ มันก็คือมีการต่อต้านพระเจ้าบอกเราอยู่ในสมรภูมิการต่อสู้ มารไม่อยากให้เรานั้นเดินติดตามพระเจ้ามารอยากให้เราทิ้งทางพระเจ้า มารอยากให้มนุษย์ในโลกนี้หนึ่งไม่มาหาพระเจ้าไม่เชื่อพระเจ้าไปเชื่ออะไรก็ได้แต่อย่ามาเชื่อในพระเจ้า แม้ผู้ที่เชื่อแล้วมันก็พยายามทำให้หลง และทิ้งทางของพระเจ้าให้ผิดหวังให้เสียใจ ให้สะดุดกันและกันในคริสตจักรให้สะดุดพี่น้องสะดุดผู้นำสะดุดคริสตจักรสะดุดทุกอย่างสะดุดพระเจ้าเพื่อจะไม่มาโบสถ์หรือเพื่อจะเลิกรับใช้ เพื่อจะ กลับไปในทางเดิม และชีวิตก็ค่อยๆเย็น เย็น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 สุดท้ายนะครับเมื่อเจอ สิ่งที่ต่อต้านหรือสิ่งที่หนักขึ้นเรื่อยๆเริ่มมีปัญหาพึ่งพาตัวเองพี่น้องครับวิธีของมารคือ พยายามแยกแกะออกจากผู้เลี้ยง พระเจ้าเปรียบมนุษย์เป็นเหมือนแกะ และ ผีมารซาตานเป็นเหมือนหมาป่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ หมาป่าแยกแกะให้หลุดออกจากผู้เลี้ยงไปอยู่โดดเดี่ยว อยู่ด้วยตัวเองพึ่งพาตัวเอง ตัวเองเป็นที่พึ่งของตัวเองเราเท่านั้นที่จะสร้างทุกอย่างด้วยตัวเอง ไม่มีใครช่วยเราได้ พระเจ้าไม่มีจริง เราเท่านั้นที่ต้องพึ่งตัวเอง ตั้งแต่เกิดมาฉันยืนด้วยลำขาของตัวเอง ยืนด้วยลำแข้ง ทำด้วยหยาดเหงื่อแรงงาน นั้นไม่มีใคร นอกจากตัวเอง อัตหิอัตโน ต้องพึ่งตัวเอง ตัวเองเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งตัวเองไม่มีใครพระเจ้าไม่มีมีแต่มนุษย์ทำดีก็จะได้ดีขยันก็จะได้ เจริญรุ่งเรือง อยากเจริญก็ต้องขยัน ทุกอย่าง ตัวเอง เมื่อไรก็ตามที่แกะ ขาดจากผู้เลี้ยง เมื่อไรก็ตามที่มนุษย์เลิกที่จะพึ่งพาพระเจ้าและพึ่งตัวเอง เสร็จ นะครับ เข้าทาง ของมารซาตานศัตรู นั้นมาร ให้มนุษย์ไปเชื่ออะไรก็ได้คุณอยากเชื่ออะไรก็ได้เชื่อเลย คุณจะไหว้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ไหว้จอมปลวกดวงดาวต้นไม้ ต้นตะเคียนต้นกล้วย ไปกราบไหว้บูชาอะไรก็ได้นมัสการอะไรก็ได้ แต่อย่ามาหาพระเจ้าผู้สร้าง อย่ามาหาพระเจ้าผู้สร้างมนุษย์ตั้งแต่ในครรภ์มารดา อย่ามาเพราะเมื่อไรก็ตามที่เรามาหาพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์และติดสนิทอยู่กับพระองค์เราเป็นแกะที่พระเจ้าปกป้องและดูแล ศัตรูไม่สามารถโจมตีเรา อาเมนไหมครับ อาเมนไหมครับพี่น้อง ฉะนั้นพี่น้องเมื่อเราเป็นผู้ที่เชื่อแล้ว เราต้องเป็นไงครับรักษาความเชื่อ เติบโตขึ้นในทางของพระเจ้า รักษาความเชื่อรักษาความร้อนรนรักษาความจริง ขยายความเชื่อให้เติบโตขึ้นเพราะอะไรครับเราจะเจอกับการทดสอบการทดลอง จะเจอการฝัดร่อนอยู่ตลอดเวลาในชีวิต ถ้าน้ำหนักเราไม่พอเราปลิว นะหลุดออกจากกระด้ง แห่งการฝัดร่อน ฉะนั้นพี่น้องไม่ว่าเราจะเจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่พระบิดาว่าอะไรครับ เราต้องมีชัยชนะ กับการทดสอบทุกอย่าง เศรษฐกิจตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้สังคมเวลานี้โลกในเวลานี้ กำลังฝัดร่อนเรา โควิดฝัดร่อนคริสเตียนมากมายเลย ว่าท่านยังจะกลับมาโบสถ์ไหมเมื่อโบสถ์เปิดแล้ว หลังจากที่ออนไลน์มานาน โควิดฝัดล่อนคริสเตียนหลายคนออนไลน์ดูหรือเปล่าสนใจพระเจ้าไหมหรือ ไม่อ่านพระคัมภีร์ไม่ฟังเทศน์ไม่นมัสการ นะครับ และจะกลับมาไหม นี่คือการฝัดล่อน ถ้าคนที่มีน้ำหนักจะอยู่ได้ แต่ถ้าคนที่ไม่มีน้ำหนักโลกดึงเข้าไป นะ ระบบของโลกดึงเข้าไป ทิ้งพระเจ้าไปแล้วเลิกติดตามพระเจ้า ไม่นมัสการพระองค์ไม่อธิษฐานกับพระองค์อยู่ด้วยตัวเองพึ่งกำลังตัวเองพี่น้อง นะครับมารต้องการอย่างนั้นแหละ นะแยกแกะออกจากผู้เลี้ยง นะครับ เพื่อพ่ายแพ้แต่พระเจ้าบอกว่าอะไรครับถ้าผู้ใดมีชัยชนะผู้นั้นจะได้มงกุฎรางวัลและสวมเสื้อสีขาว และชื่อจะอยู่ในหนังสือแห่งชีวิตแปลว่าอะไรครับ แปลว่าจะมีบางคนถูกลบชื่อออก ไม่ใช่ทุกคนที่เชื่อไม่ใช่ทุกคนที่เรียก พระเยซูคริสต์ ไม่ใช่ทุกคนที่เคยมานมัสการพระที่โบสถ์จะได้เป็นแผ่นดินสวรรค์ ไม่ใช่ทุกคนที่เคยรับใช้ ไม่ใช่ทุกคนที่เคยนมัสการพระองค์เอ่ยพระนามของพระองค์ประกาศข่าวประเสริฐจะได้เข้าแผ่นดินสวรรค์เพราะมารซาตานจ้องล้มทุก ทุกช่วงเวลาชีวิตของเขาเอาอุปสรรคเอาปัญหาอะไรเข้ามาให้เขาได้เผชิญและดึงเขาออกจากทางพระเจ้าแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เขามาถึงจุดที่ ไม่เอาพระเจ้าแล้ว ชื่อเขาก็เลือนลางและหายไปจากหนังสือแห่งชีวิตทันที มารก็บอกว่า ชนะแล้ว ได้อีกจิตวิญญาณหนึ่ง ไปนรก ไปอยู่กับมารซาตานในนรก พี่น้องเราจึงต้องระมัดระวัง นะครับที่จะ ดำเนินชีวิตแห่งชัยชนะเอเมนไหมครับ ฝึกให้ชนะเพราะเราชนะเรื่อยๆแนวโน้มเราชนะมากขึ้นแต่ถ้าเราแพ้เรื่อยๆนะครับ เราคงจะแพ้ไปเรื่อยๆฉะนั้นพี่น้องเราต้องมีความเชื่อว่าเราจะชนะศัตรูอาเมนไหมพี่น้อง โดยการ ขอกำลังจากพระเจ้าขอหัวใจที่มาจากพระองค์ นะครับและรู้ว่าเราคือ ชาวสวรรค์ เราเป็นลูกของพระเจ้าเราเป็นตัวแทนของพระเจ้าสิทธิอำนาจพระองค์ให้กับเราแล้วเมื่อวันพุธที่ผ่านมาผมได้สอนในแคร์ถ้าพี่น้องยังไม่เคยฟังนะครับไม่ได้เข้าออนไลน์กลับไปฟังย้อนหลัง ผมได้ทำสิ่งหนึ่งหยิบพวงกุญแจขึ้นมาหนึ่งพวง แล้วบอกว่าเนี่ยแหละพระเจ้าให้เราแล้ว พวงกุญแจแห่งสิทธิอำนาจ ในพวงกุญแจนั้นมีหลายเรื่องที่พระเจ้าสามารถให้เรามีชัยชนะ ปิดก็ได้เปิดก็ได้ ถ้าพระเจ้าให้กุญแจบ้านเราจะเปิดประตูบ้านต้อนรับคนเราจะปิดประตูไม่ให้คนเข้ามาก็ได้ เราจะเปิดรถสตาร์ทรถหรือจะปิดรถล็อกรถไม่ให้คนเข้าก็ได้ อยู่ที่เรา พระเจ้าให้สิทธิอำนาจกับเรากุญแจแห่งความสำเร็จ ในการงาน ทุกชีวิต ทุกๆเรื่องอยู่ที่เราเชื่อแล้วเราใช้สิทธิอำนาจนั้นจะเปิดหรือจะปิดมัน อาเมนไหมครับฉะนั้นพี่น้องเราเป็นชาวสวรรค์ เราเป็นชาวสวรรค์ มีคนบอกว่า เมื่อชีวิตเราอายุมากขึ้นเนี่ยเพื่อนจะเริ่มมีน้อยลง เพื่อนในโลกนี้ นะครับจะมีน้อยลง นะครับ แต่พี่น้องครับอันนี้คือคนในโลกนี้เขาพูด แต่สำหรับคริสเตียน เมื่อเราเดินกับพระเจ้ามากๆขึ้นเราจะมีเพื่อนใน ที่รู้จักพระเจ้าและรับใช้พระเจ้ามากขึ้น อาเมนไหมครับพี่น้องเราจะมีเพื่อนและพี่น้องมากมายที่ร่วมรับใช้และเดินไปด้วยกันมากขึ้น นะครับแต่ที่สำคัญที่สุดคืออะไรครับ เรา จะยืนหยัดในทางของพระองค์ และอย่าลืมว่าเราคือ ลูกของพระเจ้าบ้านของเราที่แท้จริง อยู่บนแผ่นดินสวรรค์ พระเยซูบอกสาวกว่า เราจำเป็นต้องไปเตรียมบ้าน ให้กับพวกเจ้าทุกคน บนสวรรค์มีที่อยู่สำหรับทุกคนเป็นอันมาก เราได้เตรียมบ้านไว้กับสำหรับทุกคนแล้วเป็นบ้านถาวร บ้านที่สวยงามสำหรับทุกคนเป็นบ้านที่ถาวร พระองค์ได้เตรียมบ้านไว้สำหรับเราทุกคน พระองค์สนใจในแต่ละคนเพราะพระเจ้าเป็นพระเจ้าของเราทุกคนส่วนตัวและพระเจ้าสนใจเราส่วนตัวเอเมนไหมครับพี่น้อง เราทุกคนมีที่อยู่ ที่ถาวรอยู่บนสวรรค์โลกนี้เป็นที่อยู่ชั่วคราวเท่านั้นเอง ไม่ว่าเราจะมีที่มามากแค่ไหน จะมีบ้านหลังใหญ่แค่ไหน จะมีโฉนดที่ดินหลายๆแปลง เราก็อยู่ได้ที่เดียว และเราก็อยู่ได้สั้นชีวิตเราก็สั้นนิดเดียว แล้วเราเอาไปไม่ได้ด้วย นะมันก็เป็นของคนอื่นต่อไป แต่ว่ามีที่หนึ่งที่เป็นที่อยู่ถาวรและเราจะอยู่ที่นั่นตลอดก็คืออะไรครับบ้านบนแผ่นดินสวรรค์ พี่น้องครับท่านมีชื่อแล้ว บางคนในห้องนี้มั่นใจหรือยังว่าท่านมีชื่อแล้ว นั้นมั่นใจถ้าท่านมั่นใจท่านต้อง วางใจพระเจ้าและตระหนักว่าเรามีชื่ออยู่บนสวรรค์เรามีบ้านอยู่ที่นั่นแล้วโลกนี้เป็นแค่ที่อยู่ชั่วคราว นะครับ เหมือนเราท่องเที่ยว บ้านที่เราพักเนี่ยเป็นเหมือนโรงแรมอยู่ชั่วคราว สวรรค์นิรันดร วันหนึ่งในพระนิเวศวันหนึ่งของพระเจ้าเป็นเหมือนพันปีในโลกมนุษย์นี้แปลว่าอะไรมันกำลังจะบอกว่า100 ปีในโลกเนี้ยหนึ่งชั่วอายุคนในโลกเนี้ย แวบเดียวเอง ตัวเราอยู่ในโลกเนี้ยกระพริบตาไม่กี่ปีก็เราก็จากโลกนี้ไปละ กระพริบตาไม่กี่ปีเราก็80 90ละ พี่น้องว่าจริงไหมครับ เวลาผ่านไปเร็วไหมครับ นะฮะเพิ่งนึกถึง อายุตอน12 13อยู่เลยใช่ไหมครับตอนเป็นเด็กวัยรุ่นเป็นเด็กนักเรียนใช่ไหมยังเล่นผมเด็กๆยังเล่นลูกหินอยู่เลย ลูกแก้วลูกหินนะฮะเด็กรุ่นผม Gen X เนี่ยเล่นลูกหินทอยตัวการ์ตูน นะครับเล่นล้อต๊อก ไม่รู้รู้จักไหมฮะเล่นล้อต๊อก เล่นลูกข่าง นะครับ ผ่านมาแป๊บเดียวเอง โลกนี้เป็นบ้านชั่วคราว เราอยู่ในโลกนี้เหมือนกับแค่นอนโรงแรม นะพี่น้องเวลาเราไปนอนโรงแรมไปเที่ยวเนี่ยเราขนสัมภาระไปเยอะไหม เราปลูกต้นไม้ที่โรงแรมไหมครับ ความหมายคืออะไรฮะเราก็อยู่แบบรู้ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องจากมันไป ใช่ไหมเราคงไม่ไปต่อเติมห้องพักเขาหรือไปทาสีใหม่หรือไปเอาต้นไม้มาปลูกหรือทำอะไรมากมาย เหมือนกับเราจะอยู่ที่โรงแรมไม่ไปตลอดเป็นบ้านเราไม่ใช่เพราะเดี๋ยวเราก็กลับแล้วอยู่5 วัน 10 วันเราก็กลับแล้ว อุปมาเหมือนกับเราอยู่ในโลกนี้ พี่น้องจะเตรียมอะไรไว้ในโลกนี้เพื่อตัวเองไปเยอะแยะทำไม ในเมื่อเดี๋ยวเราก็ต้องไปอยู่บ้านที่แท้จริงบนแผ่นดินสวรรค์แล้วพี่น้องว่าจริงไหมครับ จริงดังนั้นพี่น้องชีวิตของผู้มีชัยชนะนะครับเราโฟกัสอยู่ที่สวรรค์ พระเยซูบอกว่าอะไรครับ อย่าแค่ สนใจและสะสมหาเงินหาทองในโลกนี้ แต่จงสนใจ ทำสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัย เพื่อ ชีวิตของท่านนั้นจะมี ทรัพย์สมบัติมากมายบนแผ่นดินสวรรค์ ก็คืออะไรการทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าการมีส่วนในแผ่นดินของพระองค์ นั่นคือ บำเหน็จรางวัลบนแผ่นดินสวรรค์ซึ่งใครก็แย่งเราไปไม่ได้ นะครับฉะนั้นพี่น้องครับ วิวรณ์บทที่20ข้อ12บอกว่าข้าพเจ้าได้เห็นบรรดาผู้ที่ตายไปแล้วทั้งผู้ใหญ่เด็ก ยืนอยู่ต่อหน้าพระที่นั่งนั้น และหนังสือต่างๆก็เปิดออก มีหนังสือเล่มหนึ่งก็เปิดออกด้วยคือหนังสือชีวิต และผู้ที่ตายไปแล้วนั้น ก็ถูกพิพากษาตามข้อความที่จารึกไว้ในหนังสือเหล่านั้น และตามที่เขาได้กระทำ พี่น้องครับ อันนี้คือสำหรับผู้ที่เชื่อ ผู้ที่เชื่อไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กหรือทุกวัยทุกเพศ เมื่อไปอยู่ต่อหน้าพระเจ้า คนเหล่านั้นจะยืนอยู่ต่อหน้าบัลลังก์พระเจ้าแล้วก็มีหนังสือที่บันทึกมีหนังสือหลายเล่ม แต่ละคนจะมีเหมือนกับ ฮาร์ดดิสก์หนึ่งฮาร์ดดิสก์ที่บันทึกทุกอย่างทุกคำพูดทุกความคิดทุกการกระทำของแต่ละคน แน่นอนครับ ในวิวรณ์เมื่อ 2,000 ปีที่แล้วเราพูดว่าคำว่าฮาร์ดดิสก์คนไม่รู้จัก การบันทึกนั้น คนจะเข้าใจคำว่าหนังสือ การบันทึกมีแค่วิธีเดียวคือการเขียนลงใน สมุดบันทึก นะครับแต่ผมเชื่อว่าเทคโนโลยีพระเจ้าเนี่ยคงไม่ได้ให้ทูตสวรรค์เนี่ยจุ่มน้ำหมึกและเขียนบนหนังสือแน่นอน นะ จะต้องมีอะไรที่มันดีกว่านั้น และ เจ๋งกว่านั้นพี่น้องว่าจริงไหมครับ ก็แปลว่าอะไรครับ บนสวรรค์เนี่ยทุกอย่างที่เราคิด ทุกอย่างที่เราพูด ทุกอย่างที่เราทำ นะครับ ทุกอย่างที่เราคิดเราทำ จะ ปรากฏ อยู่ต่อ หน้าบัลลังก์ของพระเจ้า และเราจะไม่มีข้อแก้ตัวใดๆ เพื่อเป็นการให้อะไรครับรางวัล การงานทุกอย่างจะถูกพิสูจน์ด้วยไฟที่เราได้ฟังคำเทศนาไปแล้วนะครับว่าไฟหน้าพระที่นั่ง มีไฟอยู่3แบบใช่ไหมครับไฟพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทำให้เราเกิดความร้อนรนและเปลี่ยนแปลงเรา หลอมเราให้บริสุทธิ์ไฟหน้าที่นั่งพิสูจน์การงาน และไฟนรกบึงไฟสำหรับเผาทำลายมารซาตานและผู้ที่ไม่เชื่อ ฉะนั้นพี่น้องครับ บนสวรรค์นั้น ชื่อเราอยู่ที่นั่น คันเรียกชื่อเราจะอยู่ที่นั่นเอเมนไหมครับพี่น้อง นะเราจะมีชื่อที่นั่น นะครับ เรามีชื่อแล้วคนที่เรารักมีชื่อหรือยัง พ่อแม่เรามีชื่อหรือยังครับ พี่ชายเราพี่สาวเราน้องชายเราน้องสาวเรา สามีเราภรรยาเราลูกเราหลานเราเพื่อนเราเขามีชื่อหรือยัง เราจะไม่ไปคนเดียวเอเมนไหมครับพี่น้อง เราจะไม่ไปคนเดียวเราจะไม่ยอมเราจะไม่ทิ้งคนอื่นไว้ข้างหลัง พี่น้องทนได้เหรอเพื่อเราอยู่บนสวรรค์แล้วเราเห็นจิตวิญญาณเขาอยู่ในนรกบึงไฟ และไปตลอดนิรันดร์พี่น้องทนได้ไหมครับ ต้องเริ่มอธิษฐานเผื่อเขา ถ้าเราทนไม่ได้เราต้องเริ่มอธิษฐานเผื่อเขา เริ่มฉวยโอกาสหาโอกาสเป็นพยาน ชวนเขามาโบสถ์ เอาพระคัมภีร์เขาอ่าน ส่งข้อความไปให้เขามีโอกาสโทรศัพท์ไปคุยไปเยี่ยมพูดคุยเรื่องราวพระเจ้าให้เขาฟัง เอเมนไหมครับพี่น้อง อาเมนไหมครับอาเมนนะครับประการสุดท้าย เรามีชีวิตแห่งชัยชนะเมื่อ เรามั่นใจว่าพระเจ้ารับรองชีวิตเรา และแผนงานของเรา พี่น้องครับมีพระสัญญาของพระเจ้า ในเยเรมีย์บทที่29ข้อ11พระเจ้าตรัสว่าเพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพเป็นแผนงานเพื่ออนาคตและความหวังใจกับเจ้า พระเจ้ามีแผนงานที่ดีไว้สำหรับเรา ทุกคน พี่น้องเราต้องเชื่อว่าพระเจ้ารักเราและมีแผนที่ดีให้เรา อาเมนไหมครับสำหรับเราเราไม่ต้องไปเปรียบกับคนอื่น ตัวเราเองพระเจ้ามีแผนที่ดีไว้สำหรับเรา เราไม่สนใจแผนคนอื่น เราสนใจแผนของเราที่พระเจ้ามีไว้สำหรับเรา เราไม่ไปเปรียบกับคนอื่นเรามองที่ตัวเราเดินกับพระเจ้าในสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เราทำอาเมนไหมพี่น้อง อาเมนไม่ต้องสนใจไม่ต้องไอ้นั่นกัน นะครับ มีคนเล่าให้ฟังนะฮะถนนเส้นหนึ่งในประเทศไทย ถ้าคนเปิดน้ำปั๊มน้ำมันแล้วมีรถมาเติมน้ำมัน ปรากฏว่าปั๊มจะเปิดไปตลอดเลย และสุดท้ายปั๊มก็จะขายไม่ออกเพราะอะไรแย่งลูกค้ากันเอง แต่ถ้าเป็นประเทศญี่ปุ่นนะครับอันนี้ เคยอ่านเจอนะฮะไม่รู้เป็นจริงหรือเปล่า มีปั๊มน้ำมัน คนอื่นก็จะมาขายอาหารขายขนมขายเสื้อผ้าขายอะไรกลายเป็นทุกอย่างเอื้อกันหมดเลย นะครับเอื้อกันหมดเลยฉะนั้นพี่น้องครับเราไม่ต้องไปก๊อปปี้แผนคนอื่น นะเราไม่ต้องไปลอกเลียนแต่เรามีแผนสำหรับเราที่พระเจ้าดีไซน์ไว้สำหรับเราเหมาะสม ฉะนั้นเราจึงแตกต่างกันความชอบเราก็ไม่เหมือนกันนะครับ เราจึงอย่าไปเปรียบเทียบกันและกันพระเจ้าไม่เคยให้เราเปรียบเทียบกันกับคนอื่น อาเมนไหมครับพระเจ้ามีแผนการที่ดีไว้สำหรับเราพี่น้องเราต้องมั่นใจว่าพระเจ้ามีแผนการที่ดีไว้สำหรับเราเป็นแผนการสำหรับเรา อาชีพที่เราทำเนี่ยเหมาะกับเรา นะครับงานที่พระเจ้าให้ไม่ได้ต่ำต้อยกว่างานของคนอื่น เอเมนไหมครับเอเมนนะครับ เป็นงานที่เหมาะสำหรับเราการรับใช้ที่เราทำอยู่ก็เหมาะสำหรับเรา นะครับ ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่29ข้อ28ข้อ13ถ้าท่านเชื่อฟังพระบัญญัติของพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านซึ่งข้าพเจ้าได้บัญชาท่านในวันนี้ และระวังที่จะทำตามแปลว่าอะไรครับเราฟังพระเจ้าฟังเสียงของพระองค์และทำตามพระเจ้าทรงกระทำให้ท่านเป็นหัวไม่ใช่หาง พระเจ้าจะทรงช่วยเราให้เป็นหัวแปลว่าอะไรครับมีความสำเร็จมีชัยชนะไม่ใช่หาง พระเจ้าทำให้เราสูงขึ้นทางเดียวไม่ต่ำลงนี่คือพระสัญญาของพระเจ้าที่มีไว้สำหรับเราทั้งหลาย โรมบทที่8ข้อ28เรารู้ว่าพระเจ้าจะทรงช่วยผู้ที่รักพระองค์ พี่น้องเรารักพระเจ้าไหมครับ รักพระเจ้าต้องติดตามพระเจ้ารักพระเจ้าต้องเอาพระเจ้ามาอยู่ในหัวใจ รักพระเจ้าต้องให้พระเจ้าเป็นใหญ่รักพระเจ้าต้องเชื่อฟังพระองค์รักพระเจ้าก็คือ ติดตามพระองค์รับใช้พระองค์ เรารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลดีในทุกสิ่ง คือคนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ เอเมนไหมครับพี่น้องฉะนั้นพี่น้องพระเจ้าจะทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลในทุกสิ่งและถ้าเรามั่นใจว่าเรารักพระเจ้าติดตามพระเจ้าติดสนิทกับพระองค์เชื่อมต่อพระองค์อยู่เสมอ นะครับเป็นอุปกรณ์ที่ ไม่ได้โดดเดี่ยวแต่เป็นอุปกรณ์ที่คอยเชื่อมต่อสัญญาณกับทาง เจ้าของสินค้าเจ้าของบริษัทที่คอยอัปโหลดโปรแกรมใหม่ๆสิ่งดีๆใหม่ๆแปลว่าอะไรครับเราไม่ได้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองเรามีผู้สร้างคือพระเจ้าพระเจ้ารู้จักเราและพระองค์เป็นผู้ที่สามารถ ให้ความสามารถใหม่ๆกับเรา พระองค์อัปโหลดนะครับ ให้เราสามารถมีความสามารถเพิ่มขึ้นได้สามารถที่จะมีสิ่งใหม่ๆที่ต่อสู้กับ ยุทธอุบายต่อสู้กับเหตุการณ์ใหม่ๆในวันนี้นะครับพระเจ้ามีสิ่งใหม่ให้เราเสมอ นะครับการเจิมที่สดใหม่ชัยชนะแล้วก็สติปัญญาความคิดที่ดีขึ้นกว่าเดิม อาเมนไหมครับพี่น้องนี่คือสิ่งที่เราต้องมั่นใจว่าพระสัญญาพระเจ้าที่พูดว่าพระองค์จะให้เราสูงขึ้นนะครับครอบครองมากขึ้นเติบโตขึ้นเป็นหัว ก็เพราะว่า เราเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่ เป็นประชากรสวรรค์เราอยู่ในแผนการที่เยี่ยมที่สุดของพระเจ้า และที่สำคัญคือ เรารักพระองค์ติดสนิทกับพระองค์เพราะผู้ใดที่ขาดจากเราผู้นั้นเกิดผลไม่ได้ ฉะนั้นพี่น้องครับเคล็ดลับอยู่ตรงนี้ ต้องติดสนิทกับพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าทุกวันเชื่อฟังพระองค์ติดตามพระองค์ นะครับและใช้สิทธิอำนาจ ในทางที่ถูกต้อง ให้เราร่วมใจอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระบิดาเจ้าเราสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์สำหรับวันนี้ข้อคิดเพื่อเราจะมีชัยชนะในชีวิตของเรา เรารู้ว่าเราไม่ใช่คนเดิม เราไม่ใช่คนที่ล้มเหลว เราไม่ใช่เด็กในอดีต ที่ล้มเหลวเราไม่ใช่คนที่เคยพ่ายแพ้ เราไม่ใช่คนที่เคยผิดหวัง เราไม่ใช่คนที่เคย ล้มลุกคลุกคลานแต่วันนี้เราเป็นคนใหม่ที่พระเจ้าสร้างขึ้นใหม่ เราไม่ใช่เวอร์ชั่นเก่า แต่เราเป็นเวอร์ชั่นที่ใหม่อยู่เสมอ พระเจ้าสามารถ อัปเกรดเรา อัปเดตให้เรานั้นมีความสดใหม่มีความ รู้ใหม่มีสติปัญญาใหม่มีการเจิมที่สดใหม่ ได้เสมอ เมื่อเราเชื่อมต่อกับพระองค์ เราถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งเก่าๆร่วงไปความล้มเหลว ผ่านไปแล้ว พระเจ้าให้ชัยชนะ ให้กับเรา เราเป็นประชากรสวรรค์เราเป็นลูกของพระเจ้ารับสิทธิอำนาจ ที่มาจากพระองค์พระองค์ได้ประทานสิทธิอำนาจกับเรา ที่เรามีสิทธิอำนาจเหนือโลกนี้ข้าแต่พระเจ้าคำอธิษฐานของเรา สามารถ อนุญาตสิ่งใดในโลก สิ่งนั้นก็ถูกอนุญาต เราเปิด ประตูสวรรค์ก็เปิดออก เราปิดสิ่งนั้นก็ถูกปิดพระเจ้าให้สิทธิอำนาจกับผู้ที่เชื่อเพราะเราเป็นลูกของพระองค์ และเรารู้ว่าพระองค์มีแผนการที่ดีสำหรับเราเรามั่นใจในพระองค์ เราไม่ได้เป็นเหมือนแกะที่เดินอยู่โดดเดี่ยว เรามีพระเจ้าที่เป็นผู้ที่นำทางเรา ผู้ที่ปกป้องดูแลเราและนำทิศทางเราและช่วยเหลือเรา พระองค์พร้อมเสมอในการช่วยเหลือเราพระองค์จะสอนเราพระองค์จะทรงจับมือเราพระองค์จะทรงฝึกปรือเราพระองค์จะทรงนำเราเราจะไม่ล้มเหลวเราจะมีชีวิตแห่งชัยชนะ ด้วยความเชื่อเรามั่นใจและเราเชื่อเช่นนั้นข้าแต่พระเจ้าวันนี้ขอความเชื่อนี้ได้ไปถึงพี่น้องทุกคนที่อยู่ในห้องประชุมนี้ และพี่น้องที่ฟังออนไลน์ด้วยหรือฟังย้อนหลังให้เขาเกิดความเชื่อมั่นใจในพระองค์ลูกอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมน